ให้แม่สิข้าวให้แม่เอา ให้แม่สิ เอาของแม่ไปกินนะนะมาให้แม่
ตกลงกินอะไรเนี่ยเอ๊ะ
ข้าวกับถั่วไปใส่อาหารตัวเอง
นี่ ลูกเอี้ยงนี่โตแล้วก็ไม่ไปเนาะเข้าบ้าน กินข้าวมีจานข้าวบนโต๊ะอาหารด้วย
นะขโมยแย่งฉัน
โอ้โห
แย่งแม่
เราเลี้ยงนกมาก็หลายตัวเนาะ ถึงเวลาเขาก็ไปไอ้ตัวนี้มันแปลก
วุ่นวายจัง วุ่นวายไหม
นะ
วุ่นวาย
บินได้ก็ไม่ไป
วุ่นวายที่สุด
แถมเข้าบ้านเข้ามากินข้าวกับคน ตอนนี้ก็เรียกแล้วนะคะพูดแล้วเจ้าเอี้ยงดำตัวเนี้ยเรียกคำเดียว เรียกแม่ แม่แม่ แม่ แม่เขาจะเรียกอยู่แค่นี้เนี่ย แล้วก็พูดภาษาเอี้ยงฟังไม่รู้เรื่อง
อ่ะโอ้ยแม่เจ็บ ยัง
ไม่ชอบมือนี้จับหนูขังกรง
แน่
แล้วหนูจะเข้ากรงนอนเนี่ยหนูจะต้องเข้าเอง ถ้าเจอมือนี้ปุ๊บไม่ชอบมือนี้
แม่
มือนี้จับหนูขังกรง
ช่วยช่วยช่วยโอ้โหช่วยช่วยช่วยนะ
เดี๋ยวนี้นอนก็ต้องนอนกรงนอนเองเข้าเองเอามือจับปุ๊บจิกมือเลย ให้นอนต้นไม้ก็ไม่นอน <laughs> เลี้ยงนกมาเท่าไหร่เกือบ10ตัวมั้งนกกำพร้านกตกมาเนี่ย มีเจ้าเนี่ยตัวเดียวเจ้าเอี้ยงใหญ่เนี่ย เขาชื่อน้องหนึ่ง ไม่ไป บินได้ไม่ไปอยู่มาเนี่ย เพื่อนๆมาเรียกทุกวันจะมีเพื่อนเอี้ยงเนี่ย 3-4 ตัวมาเรียกทุกวันชวนบินพอเพื่อนเขาชวนบินบินขึ้นฟ้าไปสักพักกลับบ้านแล้วเพื่อนหายหมด ไอ้เจ้าเอี้ยงหนึ่งนี่กลับบ้านมาตัวเดียว <laughs> ปลูกแคคตัสไว้หน้าบ้านก็ถอนวันละต้นสองต้นต้นเล็กๆช่วยแม่ทำเห็นแม่ทำปลูกต้นไม้ก็ถอนเลย เอาแม่เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ขุยมะพร้าว เศษมะพร้าวใส่โคนกระถางแล้วเอาดินใส่ ทำตามมั่งก็คือโค่นกระถางออกแล้วเขี่ยขุยมะพร้าวออกหมดเลย ปลูกแคคตัสก็ เด็ดแคคตัสออกหมดเลยหั่นเป็น2ท่อนแคคตัสเล็กๆประจำวันละ อันสองอัน ตายหมดแคคตัสต้นเล็กปลูกต้องปลูกต้นใหญ่ <laughs> อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน คุยวันนี้คุยแค่นี้ สวัสดีครับ